นะโมกวนซืออินพอซา โอมานีเปเมหงพุทธายะ นะโมกวนซืออินพอซา โอมานีเปเมหงธัมมายะ นะโมกวนซืออินพอซา โอมานีเปเมหงสังขายา ข้าขอน้อมกราบสรรเสริญ มหาโพธิสัตว์ผู้เฝ้า
อาจผู้ทันใดขอจงสำเร็จ
ดูแลห่วง
โดยฉับพลัน บัดนี้ข้าพระเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ และบารมีขององค์พระมหาจักรพรรดิเจ้าผู้ แทนองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกิดอยู่ในโลกและจักรวาลซึ่งอยู่ใน เมืองพระนิพพานสู่แดน โลกธาตุแจ้งเป็นบุญพุทธบารมีเพื่อหนุนนำแดนโลกธาตุที่มีความทุกข์ยากข้นแค้นด้วยแสวงหา ด้วยศีลด้วยธรรมมันขาดจางหายไปผู้ที่มาทำลายทำลายล้างเพราะด้วยกิเลสและตัณหาของจิตใจของมนุษย์ปัจจุชนขาดความรู้คิดเท่าทันบัดนี้โดยโลกธาตุทั้งหลายได้มีความทุกข์ทุกแห่งหน ขอบารมีแห่งพุทธ บารมีขออัญเชิญลบล้างด้วยวิมานที่อยู่ข้างบนสูงสุดคือแดนพระนิพพานบัดนี้ข้าพเจ้าขอเปิดพุทธบารมีแห่ง แดนพระนิพพานเพื่อลงมาช่วยในโลกธาตุมนุษย์ทั้งหลายทั้งสามโลกและจักรวาลเพื่อเป็นมงคล เพื่อเป็นทิพมนต์ชำระล้างความสกปรกที่เกิดขึ้นมาด้วยจิตใจของพวกที่รู้เท่าไม่ถึงการเพราะมีสันดานอันเกิดจากกิเลสด้วยความอยากความต้องการเพื่อให้ตัวให้ตนได้เกิดความสัมมาเมตตาช่วยบันดลบันดาลช่วยชำระล้างและโลกและจักรวาลนี้ให้มีความสุขสงบด้วยเร็ววันด้วยเถิด